มิตรทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูโอ Channel นะฮะบน YouTube เฟซบุ๊ค ก็จะเป็นครูโอมงคลราชาโชคเนาะ หายไปนานเลยนะฮะหายไปตั้งเกือบ2อาทิตย์เนาะไปทำธุระต่างจังหวัดมานะครับไปภาคใต้ ไปงานบุญเดือน10นะครับโอ้โหเป็นบุญที่รู้สึกประทับใจนะครับไปงานทำบุญให้กับญาติพี่น้องของแฟนที่ล่วงลับที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับเพิ่งกลับมานะครับวันนี้มาให้ความรู้นะครับเป็นบทความในตำนานใครเคยอ่านหนังสือโหราศาสตร์ ของท่านอาจารย์อรุณลำเพ็ญหรืออาจารย์หมอถวันบ้างครับ หนังสือเล่มนี้เนี่ยเป็นหนังสือที่อาจารย์อรุณท่านเขียนบทความเอาไว้นะครับเขียนเรื่องเล่าเอาไว้เป็นคล้ายๆกับนิยายเนาะจะมีมุมของโหราศาสตร์แทรกอยู่ในบทความนั้นแล้วก็จะมีเกร็ดโหรดีๆนะครับในการที่จะให้ทุกท่านที่สนใจได้เรียนรู้โหราศาสตร์นะฮะหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่โอชื่นชอบมากนะครับแล้วก็เป็นแบบอย่างในการที่นำไปทำเป็นการเขียนบทความในหน้า Facebook ในบล็อกนะครับหรือนำมาทำเป็นคลิปวิดีโอต่างๆนะฮะวันนี้จะนำตัวอย่างบทความหนึ่งบทความนะครับของอาจารย์หมอถวัลย์หรืออาจารย์อรุณลำเพ็ญนั่นก็คือเรื่องบุษบามีคู่นะฮะบุษบามีคู่ถ้าจำไม่ผิดนะ เคยทำคลิปเรื่องนี้ลง YouTube นะแต่หาไม่เจอนะทำไว้นานแล้วนะครับท่านไหนเคยฟังแล้วก็กลับมาฟังคลิปนี้อีกรอบหนึ่งนะครับเนื้อหาก็จะมีส่วนคล้ายๆกันนะครับบุษบามีคู่เนี่ยเนื้อเรื่องก็คือ หนึ่งก็คือในส่วนของตัวละครหลักนะครับก็จะมีหลวงตาชื้นนะครับหลวงตาชื้นเนี่ยจะเป็น พระนะครับผู้ที่มีความรู้โหราศาสตร์เป็นอาจารย์ของหมอเถาวัลย์นะครับมีหลวงตาชื้นมีหมอเถานะ มีครูคนหนึ่งจำชื่อไม่ได้ครูอะไรสักอย่างหนึ่งจำไม่ได้ขออภัยนะครับแล้วก็เนนชั่วหรือเนนชัวนะไม่แน่ใจนะครับครูสมศักดิ์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะจำไม่ได้นะครับ <laughs> ก็แหมครูโอนี่ไม่ได้ทำกันบ้านมาเลยนะเนี่ยนะครับจำแต่เนื้อหาในตัว ในตัวหลักในการที่จะวิเคราะห์นะครับแต่ชื่อหมอเถานี่แน่ๆแหละนะครับแล้วก็ครูสมศักดิ์น่าจะครูสมศักดิ์เนาะแล้วก็เนนชัวนะครับ4คนนะครับวันนั้นเนี่ยเป็นวันหนึ่งที่มี เขาเรียกว่าเป็นผู้หญิงแล้วกันนะครับเป็นผู้หญิงที่วัยอาจจะสูงวัยหน่อยนะครับชื่อ คุณนายเฮียนะครับคุณนายเฮียเนี่ยมาหาหลวงตานะครับเพื่อที่จะมา ขอตรวจดวงชะตาของลูกสาวนะครับนางหวยแม่นางสาวหวยแม่น้องหวยหรือน้องบุษบานะครับว่าอายุ25 26แล้วทำไมถึงยังไม่ได้มีแฟนไม่ได้แต่งงานแม่บุษบาเนี่ยจะมีแฟนมีคู่ได้หรือเปล่านะครับ คุณนายเฮียเนี่ยมาหาหลวงตาเพื่อที่จะตรวจดวงน้องบุษบานะครับหลังจากที่หลวงตาผูกดวงชะตาปุ๊บนะครับดวงนี้ลัคนาราศีพิจิก นะครับเกิดวันพฤหัสหลวงตาวิเคราะห์ในเบื้องต้นนะครับเหตุที่มีคู่ช้ามีคู่ยากเพราะหนึ่งคือราหูเล็งลักตำราบอกว่าเป็นพินทุบาท แต่ในทางโหราศาสตร์เป็นองค์เกณฑ์ด้วยอีกส่วน ดาวพันธุกุมในเรื่องคู่แสดงว่าแม่จะมาควบคุมในเรื่องการหาคู่ให้ลูกนะครับคุณนายเฮียก็ยอมรับว่าอีฉันเนี่ยจะเป็นคนที่ หาคนต่างๆเข้ามาให้ลูกดูตัวแล้วสุดท้ายลูกก็ไม่เอานะครับในมุมของการมีคู่ช้าน่าจะมาจากมฤตยูที่ลอยในเรือนคู่ด้วยเนาะเป็นดวงกินคู่และดาวคู่คือดาวศุกร์แม้จะเป็นราชาโชคนะครับลอยอยู่ในเรือนสุภะแต่มันร่วมราศีกับดาวพุธมรณะและร่วมราศีกับดาวเสาร์ซึ่งเป็นคู่ศัตรูนะครับอาจจะเป็นอีกมุมหนึ่งที่ทำให้มีคู่ยากณวันที่มาพยากรณ์ดวงชะตาวันที่31มกราคม2515โอ้โหครูโอยังไม่เกิดเลยนะครับ ก่อนที่ครูเกิดประมาณ10กว่าปีนะครับหลวงตาชื่นบอกว่าเอาละปีนี้นะฮะน้องบุษบาจะมีคู่มีสามีแน่ๆนะครับอาจจะมีในช่วงประมาณเดือน5เดือน6นะครับเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่าหลวงตาชื้นเอาเหตุผลอะไรมาทำนายนะครับปีนี้ทักษาจรตกภูมิดาวพระพุธดาวราหูเป็นสีจร ราหูเป็นสีจรราหูเดิมเห็นไหมครับเลขไทยที่อยู่ในวงในอยู่ในเรือนปัตตานีเขาเรียกว่าดาวสีจรติดเรือนปัตตานี ส่วนดาวสีจรตัวจรเนี่ยคือตัวราหูเข้าไปเป็นมหาจักรในราศีมังกรซึ่งเป็นเรือนเกษตรของดาวเสาร์นะครับดังนั้นราหูสีจรเข้าเรือนดาวเสาร์เสาจรไปเล็งลักมันก็เหมือนดาวสีแฝงเรือนนะครับให้ดาวเสาร์ทำหน้าที่มันเหมือนดาวเสาร์ติดสีจากราหูจร นะครับเป็นกรณีที่ราหูเดิมเป็นสีอยู่ในเรือนปัตตนิอยู่แล้วและดาวราหูจรสีจรเข้าเรือนดาวเสาร์เสาร์ก็ติดราหูติดสีจากราหูไปเข้าเรือนคู่อีกส่วนหนึ่งนะครับก็เลยส่งผลให้มีโอกาสที่จะมีคู่จากมุมนี้หลายคนอาจจะมีมุมแย้งว่า จะมีคู่ได้ยังไงดาวเสาร์มันเป็นดาวพินทุบาท พินทุบาทก็หมายถึงเรื่องของการมีปัญหาเรื่องการใช้ชีวิตคู่ใครจะไปรู้เนาะช่วงแรกเขาอาจจะไม่ค่อยชอบแต่หลังจากนั้นเขาอาจจะชอบตื่นตาตื่นใจกันก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็อีกกรณีหนึ่งนะครับดาวเสาร์ทับดาวราหูทุกท่านลองสังเกตนะครับดาวเสาร์จรที่อยู่ในราศีพฤษภทับดาวราหูเดิมที่อยู่ในราศีพฤษภเกณฑ์การสอบมุมดาวจากกรณีที่ดาวทับกันเนี่ยตามสูตรหมอเถาวัลย์นะครับท่านจะนับจากดาวเสาเจาะเสาเดิมที่อยู่ในดวงเดิมไปหาดาวราหูจรเสาจรทับราหูเดิมมองจากเสาเดิมไปหาราหูจรนึกภาพออกไหมครับ เสาเดิมอยู่ในราศีกรกฎส่วนราหูจรอยู่ราศีมังกรซึ่งมันออกผลอะไรครับถ้านับจากราศีกรกฎไปนะครับกรกฎ1สิงห์2กัน3ตุล4พิจิก5ธนู6มังกร7มังกร7 7ก็คือภพปัตตนินะครับราหูทับดาวเสาร์ทับราหูคู่มิตรนะครับนับจากเสา ในราศีกรกฎไปหาราหูในราศีมังกรออกภพปัตตนิ นะนี่คืออีกส่วนหนึ่งที่ไปขยายความว่าไอ้เสาที่เป็นตัวต้นเหตุต้นเรื่องเนี่ยมันจะส่งผลให้เกิดปัตตนิเกิดคู่แน่นอนนะครับเขาเองอาจจะเคยมีคนเข้ามาก่อนแต่งงานอาจจะมีคนเข้ามาแล้วก็ไม่ชอบก็ได้นะถูกไหม อีกมุมหนึ่งดาวเสาร์เนี่ยมันเป็นดาวที่ก่อเหตุให้เกิดเรื่องปัตตนิดาวเสาร์คือคนแก่นะฮะหลวงตาก็เลยทายว่าคนที่เข้ามาน่าจะเป็นคนที่อายุมากกว่านะครับแล้วนี่คือเกร็ดโหรสำคัญเลยนะครับเป็นไฮไลท์เลยนะในข้อนี้หลวงตาทายเพิ่มไปว่าคนที่เข้ามาแต่ก่อนเขาฐานะไม่ดี แต่ณวันที่อีมาเจออีหนูบุษบาเนี่ยเขามีฐานะที่ดีมีความมั่งคั่งมากขึ้น นะครับหลวงตาเอาอะไรมาทายครับดาวเสาร์เดิมในดวงที่อยู่ในราศีกรกฎได้ตำแหน่งที่เป็นประ ประคืออะไรครับอ่อนกำลังอ่อนแอ ฐานะไม่ค่อยดีส่วนกรณีที่เสาไปเล็งรักนะครับเป็นสีที่ติดจากราหูจรเข้ามังกรไปเล็งรักได้ตำแหน่งมหาจักรมหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบันฟันโฉงเฉง ช่างผาดโผนหนักหนาหน้ายำเกงยศยิ่งเพลงจึงมีให้ดีใจดังนั้นเสาเป็นปราก่อนณปัจจุบันที่มาทำเรื่องปัตตนิมันเป็นมหาจักรมันก็เลยกลายเป็นคนมีฐานะการเงินดีขึ้นในช่วงที่มาเจอนั่นเองนะครับ และอีกข้อหนึ่งที่หลวงตาว่าทำไมถึงต้องแต่งเดือน5เดือน6เพราะ ท่านคำนวณว่าดาวศุกร์นะดาวเจ้าเรือนปัตตนิไปเป็นเกษตรในราศีพฤษภในช่วงประมาณเดือน5เดือน6พฤษภามิถุนาโดยประมาณ นะครับหลังจากทำนายดวงไปสักระยะหนึ่งนะครับแล้วก็ช่วงที่ ประมาณเดือนพฤษภานะคุณนายเฮียก็ มานิมนต์มาเชิญหลวงตาชื้นนะครับ มาเชิญ หมอเถานะครับไม่ใช่ครูสมศักดิ์สิครูก้อนนะครูจำชื่อได้แล้วขออภัยครูสมศักดิ์จะเป็นอีกท่านหนึ่ง ที่มาในเรื่องอื่นๆนะแม่จำไม่ได้นะนานเกิน แต่จำเนื้อเรื่องในบทความนี้ได้ดีเพราะว่าเป็นบทความที่อยู่ในใจนะครับเราแปะไว้ในใจเลยนะครับได้เกรดโหรตั้งหลายอย่าง นะครับคุณนายเฮียก็มาเชิญมานิมนต์หลวงตาชื้นไปงานแต่งงานนะครับแม่บุษบาตามที่หลวงตาทำนายเป๊ะเลยครับแต่งประมาณปลายเดือนพฤษภาถึงเดือนมิถุนาซึ่งมันจะเป็นช่วงจังหวะที่ดาวพระศุกร์นะครับดาวเจ้าเรือนปัตตนิจรไปเป็นเกษตรในเรือนปัตตนินะครับบางคนบอกศุกร์เจ็ดอาจารย์เจ้าว่าร้อนนี่ร้อนโอ้ อย่าเอาอะไรเยอะครับมันพินทุบาทก็อาจจะทำให้มีปัญหาในการใช้ชีวิตคู่แต่ด้วยความเป็นเกษตรคู่มันก็ยังมีโอกาสที่จะเกิดจะเป็น นะครับแล้วก็สิ่งที่คุณนายเฮียสรุปคำพยากรณ์ของหลวงตาชื้นคือตรงทุกคำเพราะอะไรครับเพราะมีเศรษฐีที่ชุมพร นะครับขายเพชรขายพลอยอะไรสักอย่างนะครับแต่ก่อนฐานะไม่ดีแต่มาสร้างหลักฐานฐานะได้ในช่วงระยะหลังจากนั้นก็แสดงว่าเขาเคยจนก่อนนะครับแล้วถึงจะมีความมั่งคั่งในระยะต่อมา เห็นไหมครับ บทความจากหนังสือโหราศาสตร์ของท่านอาจารย์ลุนลำเพ็ญครับ บทความบุษบามีคู่น่าจะเป็นเรื่องแรกนะถ้าครูจำไม่ผิดนะฮะท่านไหนอยากจะลองโหลดมาอ่านนะครับเข้า Google นะครับพิมพ์คำว่าหนังสือโหราศาสตร์ของอาจารย์หมอเถาวัลย์นะครับโหเนี่ยจะเป็นสระโอฮอนกฮูกไม่เอก นะครับแล้วก็รอเรือสระอาสอเสือสระอาดอเด็กนะครับโหราศาสตร์นะครับ ไม่ได้เขียนว่าโหราศาสตร์นะครับจริงๆอาจจะเป็นคำที่แบบออกเพี้ยนๆหน่อยอะไรประมาณนี้แต่ในความหมายก็หมายถึงเรื่องของศาสตร์พยากรณ์นั่นแหละ นะครับ บทความนี้นะครับหวังว่าจะเป็น มุมพยากรณ์เป็นเกร็ดโหรให้ทุกท่านที่สนใจเรียนโหราศาสตร์นะครับได้เรียนรู้กันนะครับบางคนบอกว่าดวงอีแปกดวงราศีจากทายไม่แม่นไม่แม่นได้ไงครับดวงดูจากกฎเกณฑ์ตรงนี้สิครับหลวงตาชื้นทายอย่างกระจับวาง คนที่เข้ามาเคยฐานะยากจนก่อนและมีความมั่งคั่งในระยะต่อมานะครับแล้วแต่งงานอาจจะแต่งด้วยในถูกคุณแม่คุมในเรื่องของการใช้ชีวิตคู่ก็เพราะดาวพันธุลอยในเรือนคู่มันมีเหตุมีผลในการพยากรณ์อยู่นะครับแล้วก็ในเกณฑ์ของดาวทับดาวราหูถูกเสาทับเสาเดิมมองไปหาราหูจรออกปัตตนินะครับนี่คือมุมดาวที่เราสามารถเอาไปสอบได้ในทุกกรณี นะครับลองไปใช้ดูแล้วกันครับเดี๋ยวท่านจะเห็นความมหัศจรรย์ของโหราศาสตร์ไทย ทิ้งท้ายไว้หน่อยครับขออนุญาตมาประชาสัมพันธ์หน่อยนะครับคอร์สโหราศาสตร์ไทยประยุกต์ครูจัดทำขึ้น สอน3เดือนตุลาพฤศจิกาธันวานะครับสอนทุกวันพฤหัส 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่มนะครับตุลาจะสอนพื้นฐานทั้งหมดเลยนะครับเดือนพฤศจิกาจะเป็นการทำนายดวงจร ธันวาจะเป็นเกร็ดโหราศาสตร์นะครับแล้วก็เป็นเทคนิคต่างๆที่จะต้องได้เรียนรู้กันนะครับท่านไหนที่สนใจยังรับสมัครถึงวันที่1ตุลานะครับเพราะสอนครั้งแรกคือวันที่2ตุลาวันพฤหัสนะครับหลังวันที่1ก็จะปิดรับท่านไหนสนใจเรียนนะครับค่าเรียนเดือนละ699เท่านั้นเองนะครับชำระทุกเดือนเดือนละ699ก็ตกประมาณ 2,000 เกือบ 2,100 โดยประมาณหรือถ้าท่านสนใจจะชำระครั้งเดียวก็จะได้ราคาพิเศษในราคาแค่ 1,699 บาทเท่านั้นเองนะครับสอนสดยิงสัญญาณเข้าในกลุ่มปิด Facebook นะครับท่านรับชมสดแล้วคลิปวิดีโอจะเก็บไว้เดือนหนึ่งนะครับเพราะว่า Facebook เขามีนโยบายเก็บไว้แค่นั้นหลังจากนั้นเนี่ยอยากให้แนะนำให้ทุกท่านโหลดแอป Telegram มา แอป Telegram สามารถโหลดได้ทุกเครื่องเลยนะครับโทรศัพท์ไม่ว่าจะเป็น Android หรือว่า iOS นะครับครูจะไลฟ์สดและครูจะกดบันทึกในระหว่างไลฟ์ด้วยนะครับก็จะมีคลิปวิดีโอการสอนย้อนหลังให้นะครับสอนครั้งที่1ก็จะอัดแล้วส่งให้ในวันนั้นเลยนะครับเดี๋ยวงงนะครับก็เดี๋ยวจะตั้งกลุ่มใน Telegram ด้วยนะครับหลังจากสอนเสร็จครูก็จะเอา คลิปวิดีโอการสอนเข้าไปแปะใน Telegram ให้ทุกท่านได้ดาวน์โหลดด้วยนะครับท่านไหนยังใช้ไม่เป็นเดี๋ยวจะมาทำคลิปการสอนการใช้ให้ไม่ยากครับคล้ายๆไลน์ครับเป็นการรับส่งข้อมูลแต่มันจะ เสถียรกว่าและเก็บข้อมูลได้เยอะกว่า โอเคครับทิ้งท้ายนะครับท่านไหนสนใจจะเรียนโหราศาสตร์กับครูโอสนใจจะซื้อหนังสือสนใจจะซื้ออีบุ๊กสนใจจะดูดวง เฟซบุ๊ค มงคลราชาโชค LINE แอดมงคลแอสโตนะครับ MONGKOL นะครับ ASTRO เบอร์โทร 0952235422 วันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้าจะมาทำคลิปนะครับมาให้ความรู้แก่ทุกท่านอีกเช่นเคยวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ